ก็วันนี้เราจะมาหา แรงภายในโครงทัสนะครับผมด้วยวิธีการสมมุติแรงหนึ่งหน่วยนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ เราได้หาแรงภายในโครงทัสโดยการใช้แรงภายนอกนะครับ แต่ว่าวิธีการหาโดยการสมมุติแรงหนึ่งหน่วยก็คือเราจะไม่สนใจแรงภายนอกนะครับ ในที่นี้ผมก็จะลบทิ้งออกไปครับ หลังจากนั้นนะครับผม ในข้อนี้นะครับ แรง ที่ลงนะครับผมก็จะอยู่ตรง ขอโทษทีครับผมขอ กำหนดจุดลงไปก่อนนะครับ ผมแทนให้ ตรงนี้เป็นจุด 1 2 ก็จุดที่ 3 จุดที่ 4 5 6 นะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ แล้วก็ อันนี้เป็น ชิ้นที่ 1 นะครับผม แล้วก็เป็นชิ้นที่ 2 3 นะครับ 4 นะครับ 5 6 นะครับ ขึ้นมาโอเคครับ ชิ้นที่ 7 นะครับ ชิ้นที่ 8 แล้วก็ 9 นะครับเหมือนของครั้งที่แล้ว แล้วก็ มีแรงมากระทำนะครับ1หน่วยก็คือ 1 ตันนะครับผม ที่จุดที่ 5 นะครับ เป็นแรงอัดเข้าไป 1 ตันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ มาหาreaction นะครับผม reaction ในที่นี้นะครับ reaction AY ของเรานะครับผม AY ก็จะเท่ากับ1คูณกับ 8 ส่วนด้วยระยะห่าง support ครับ วิธีการเดิมนะเท่ากับ8ส่วน3ตันนะครับ แล้วก็ BY นะครับผมก็จะเท่ากับ ลบ1นะครับผมทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เท่ากับลบ8ส่วน3นะครับแล้วก็ bx ของเรานะครับผมก็เท่ากับลบ1ตันนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วครับ แล้วก็เอา ค่า reaction ที่เราได้นะครับ ไปเขียนลงนะครับ ค่า reaction ผมนะครับ ก็ทีนี้ก็ ขอเพิ่มตัวใหญ่กว่านี้นะครับโอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็น8ส่วน3นะครับ เป็น by แล้วก็เป็น 1 ตันนะครับ bx เป็นแรงอัดนะครับผม แล้วก็ ay ตรงนี้ก็จะเป็น แรงดึงนะครับ8ส่วน3นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ของวิธีของอาจารย์สรการนะครับผมในการหาแรง แต่ละจุดนะครับ เริ่มแรกนะครับผม หาจุดนี้ก่อน ก็จะใช้วิธีการเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ มีแรงจาก reaction มากระทำนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น8/3นะครับผม แล้วก็ มี8/3ครับแล้วก็จะมี1นะครับผม มาจาก px หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหาแรงตรง จุดนี้นะครับผม แรงตรงจุดนี้ ถ้าเราใช้ สามเหลี่ยมคล้ายนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น5นะครับผม4ระยะเป็น3ก็จะเป็น4นะครับผมคูณกับ1แล้วก็ส่วน3นะครับผม มี เหมือนครั้งที่แล้วเลยครับเป็นแรง4ส่วน3เป็นแรง ลงมาตรงนี้ ก็จะเป็น1นะครับผม หักล้างกันเรียบร้อยแล้วก็ลงมา4ส่วน3ก็ต้องลงมาอีก4ส่วน3นะครับผมแสดงว่าชิ้นนี้เป็น zero force member นะครับ นี่เป็น zero force นะครับผม จุดนี้นะครับผม ต่อไปจุดนี้ จุดนี้ก็ เดิมครับมี reaction ลงมาเป็น8ส่วน3นะครับ แล้วก็ ฉะนั้นต้องมีแรงขึ้นไปเป็น8ส่วน3นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น zero force นะครับได้เรียบร้อย จากนั้นก็จะเป็นจุดนี้ มีขึ้นไปนะ ผมขอจุดนี้ก่อนแล้วกันนะจุดที่3ขอโทษทีครับ จะได้ไวกว่า โอเคครับผมจุดที่3มี ขึ้นตรงนี้เป็น ขอโทษทีครับลงตรงนี้ออกจากจุด เราอ้างอิงจากข้างล่างนะครับ เป็น โทษทีครับเป็น8ส่วน3นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ รูปนี้กับรูปชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นอันเดียวกันนะครับ แล้วก็อ้างอิงมาได้เลยครับ ขึ้นไป4ส่วน3ไปทางซ้ายครับบีบอัดแรงอัดนะครับ1หลังจากนั้นก็ ทำให้แรง balance นะครับผมด้วยการ ขึ้นไป4ส่วน3นะครับ โอเค ต่อไปก็ ผมลืมตรงนี้ เป็น1นะครับโอเค แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็น แรงดึง1เหมือนกันครับผม แล้วก็ จากข้างล่างนะครับผมเป็นแรงอัด4ส่วน3ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับสามเหลี่ยมคล้าย 4นะครับ เราอยากรู้ ตรงจุดนี้นะครับผมเรารู้ตรงนี้แหละ ก็หาเหมือนเดิมครับได้4ส่วน3ออกมา แล้วก็ เป็นแรงอัดเข้าไปอีก1นะครับทำให้แรงมัน balance โอเคทีนี้ก็เป็นแรงอัดเหมือนกันนะครับ แสดงว่าชิ้นนี้ก็จะเป็น zero force member โดยอัตโนมัติแล้ว โอเคครับต่อไปจุดที่6นี้ง่ายนะครับ ถ้าชิ้นนี้เป็น zero force ชิ้นนี้ก็ต้องเป็น zero force เหมือนกันครับ หาไม่ได้แล้วต่อไปก็จะเป็นจุดที่5นะครับผม จุดที่5ลงมา จุดที่5นี้อ้างอิงจากข้างล่างแรง4ส่วน3นะครับผม แรงดึง4ส่วน3แล้วก็ มีแรงจาก ภายนอกมากระทำเป็น1ตรงนี้ของเรานะครับ1แล้วก็ ตรงนี้เป็น zero force member นะครับ ก็จุดนี้อ้างอิงจากจุดนี้ได้ครับอันนี้เหมือนครั้งที่แล้วเลยครับผม เป็นแรงอัดเข้าไปทั้งคู่นะครับ นี่ก็เข้าไป1แล้วก็ อันนี้ก็ขึ้นไปเป็น4ส่วน3ครับโอเค หลังจากเรา ได้ครบทุกจุดนะครับเราก็จะมาสร้างตารางกันนะครับผม ตารางนะครับ ก็จะมี ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เป็น S U แล้วก็ L นะครับแล้วก็เป็น S U L คือจับมา คูณกันนั่นเองครับจาก3ตัวนี้มาคูณกันจะได้ตัวนี้นะ โอเค เริ่มจากชิ้นส่วนแล้วก็ในที่นี้นะครับเรามีอยู่9ชิ้นแล้วก็เขียนไป9ชิ้นเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผม อาจจะเขียนตามตารางนิดนึงนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้น เราก็ เอาค่าที่เราได้นะครับมา ลงในตารางนะครับผมค่า s ก็คือจากครั้งที่แล้วที่เราหามานั่นเองนะครับชิ้นที่1จุดนี้เป็น0นะครับ เป็น0ชิ้นที่2ของเราเป็นลบ2ส่วน3นะครับ แล้วก็ชิ้นที่3เป็น5ส่วน3ชิ้นที่4นี้เป็นลบ8ส่วน3นะครับ แล้วก็ชิ้นที่5นะครับเป็นลบ1 ชิ้นที่6นี้ก็จะเป็นลบ2นะครับ ชิ้นที่7ที่8ก็จะเป็น5ส่วน3ครับลบ4ส่วน3นะครับ5ส่วน3ลบ4ส่วน3นะครับ ขอเขียนใหม่ แล้วก็ชิ้นที่9ก็จะเป็นลบ1นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ U นะครับ U ก็จะเป็นแรงของอันนี้นะครับที่เราหามาได้ ผมจะเริ่มเขียนจาก zero force member ก่อนนะครับ ก็จะมีชิ้นที่ 6 นะครับแล้วก็ชิ้นที่ 9 เป็น zero force นะครับผมหลังจากนั้นก็เอาค่ามาใส่กันนะครับผมชิ้นที่ 1 ตรงนี้ก็เป็น zero force เหมือนกันนะครับชิ้นที่ 2 ตรงนี้เป็นลบ4ส่วน3ครับ เป็นแรงอัดคืออันนี้นั่นเองครับอันนี้ครับ ตรงนี้ลบ4ส่วน3ครับโอเค แล้วก็หาเหมือนเดิมแล้วก็ชิ้นที่ 3 ครับเรารู้ด้านด้านหนึ่งแล้วเราก็ใช้พีทาโกรัสในการช่วยหานะครับผมนี่เรารู้ด้านนี้กับนี้ออกมาแล้วนะครับใช้พีทาโกรัสหาด้านนี้ออกมาก็จะออกมาได้เท่ากับลบ5ส่วน3นั่นเองครับชิ้นนี้ก็จะเป็นลบ5ส่วน3ข้างบนเหมือนกันครับเพราะค่าเท่ากันเลยแล้วก็ไปเขียนในตารางของเราเหมือนเดิมครับลบ5ส่วน3ชิ้นที่ 4 นะครับผม ชิ้นที่ 4 ก็จะเป็น8ส่วน3ครับเป็นแรง T ก็ชิ้นที่ 5 เป็น 1 นะครับผมชิ้นที่ 5 อันนี้แรง T โอเค ต่อไปเป็นชิ้นที่ 7 นะครับ ชิ้นที่ 7 ก็จะเป็น 5 แล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 8 นะครับผม ชิ้นที่ 8 ก็เป็น4ส่วน3นะครับ ต่อไปก็ L นะครับ L ก็จะเป็นระยะนะครับของแต่ละชิ้นนะครับชิ้นที่ 1 เริ่มก็เป็น 3 นะครับผม ชิ้นที่ 2 เป็น 4 แล้วก็ชิ้นที่ 3 นะครับผมชิ้นที่ 3 เป็น5พีทาโกรัสในการช่วยหา ชิ้นที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็น 4 เหมือนกันครับ ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็น 3 ชิ้นที่ 6 นะครับผมชิ้นที่ 6 เป็น 4 เหมือนกัน ชิ้นที่ 7 เป็น 5 นะครับ เหมือนกับชิ้นที่ 3 เลย ชิ้นที่ 8 ก็จะเป็น 4 นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 9 ก็จะเป็น 3 โอเคแล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับผม โดยจับ3ตัวนี้มาคูณกันนะครับมันก็จะเป็น 0 0 0 นะครับ นี้ก็เป็น 3.556 นะครับ กดมาได้แล้วก็จะเป็นชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นลบ13 นะครับจุด889แล้วก็ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นลบ28 นะครับจุด444แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลบ3นะครับ ส่วนต่อไปชิ้นที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นลบ 13.889 นะครับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นลบ 7.1 โอเคครับ หลังจากเราได้ค่าในตารางนี้ครับ เราก็จะมาหาด้วยสูตร SVC กันนะครับหา สูตรที่อาจารย์ให้มานะครับ เขียนลงไปก่อน SVC อ๋อผมลืมอย่างนึงครับ สูตรนี้จะต้องใช้ค่า sum ของ SUL นะครับ ก็คือจับมารวมกันทั้งหมด summation ของ SUL นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ที่รวมมาได้ทั้งหมดนะลบ 62.777 นะครับ ก็ใช้สูตรนี้นะผม SVC ก็จะเท่ากับ sigma นะครับ SUL ก็ ส่วน AE นะครับผม <coughs> เมื่อกี้เราได้ค่า sigma SUL ค่า sum ออกมาครับลบ 62.777 ลบ 62.777 นะครับผม เราก็จะส่วนด้วย AE นะครับผมก็จะเป็น A ที่นี่เป็น 50 นะครับ แล้วก็ E เราก็จะเป็น2คูณ10กำลัง6หรือ2ล้านนั่นเองครับแล้วก็ตามสูตรก็จะคูณพัน เพื่อแปลงหน่วยนะครับแล้วก็คูณ100เข้าไปนะครับ ก็จะได้ลบ 0.06 นะครับผม2777 เซนติเมตรออกมานะครับผม หลังจากเราได้ค่านี้นะครับลบ 2ลบ 0.062777 นะครับผมแล้วก็ไปดูในโปรแกรมกันนะครับผม จากโปรแกรม CCC Tab นะครับผมอาทิตย์ที่แล้วที่เราได้ทำการสร้างโครงทัดไปแล้วนะครับเราก็จะไปกดที่ Cal นี้นะครับผมวิเคราะห์ หนึ่งครั้งกดไป เริ่มนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมที่กราฟิกระยะเคลื่อนตัว ก็จะมีเส้นสีแดงๆขึ้นมาครับแล้วเราก็จะไปดูค่าตรงนี้นะ ค่าระยะเคลื่อนตัวนะครับผมอันนี้จะมีอะไรขึ้นมาครับจากซูม กดไปครับผม จุดที่ แรง1หน่วยมากระทำเมื่อกี้ครับคือจุดที่ 5 คือตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ค่า SVC ออกมาเป็นลบ 0.06 ลบ 0.062777 นะครับแล้วก็มาดูลบ 0.0627778 ค่าตรงกันนะครับผม แสดงว่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขอบคุณมากครับ